มาแล้ว ตายซะเถอะ แบบเออ villager หลับไป ก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ จี จี Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod mod กันนั่นเองนะครับ ก็ที่คุณเห็นภาพไม่สวยก็ เพราะว่าผมปรับแบบกากสุดเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาแปลกนะครับ มารีวิว mod กันบนไอ map ที่ผมทำรถไฟลงไปนั่นแหละครับ ก็โอเคนะครับ มันจะมีหลายอย่างนะครับ ทางด้าน เรื่องอุปกรณ์กับอาวุธนะครับ พวกอาวุธนี่มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตอนเป็น ครีเอทีฟนะครับ กับ Survivor ให้ดูนั่นกันนะครับ ก็อาจจะรีวิวไม่หมดก็ให้ทุกคนไปลองกันเองนะครับ ก็เพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ จะได้ยินเสียงปืนชัดแจ๋วนะครับ ก็ mod นี้ค่อนข้างเสียงปืนค่อนข้างจะดังมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนลงด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ไปดูเลยครับว่ามันมีอะไรมั่ง มาดูทางด้านอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์นะครับ พวกนี้เลยนะครับ พวกกระสุนก็ อันนี้ก็มีดนะครับ ผมจะเอามาไว้อุปกรณ์แล้วกัน ก็มีพาราชูเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละอย่างกันเลย ตอนนี้ระเบิดนะครับ ระเบิดเท่านั้น ก็แค่ระเบิดเฉยๆนั่นแหละ นี้ก็ไม่รู้อะไร เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึง อ๋อ ไอ้นั่นนั่นเอง แมกกาซีน ปืนพกนะครับ นี่ก็คือมีดนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโยนให้ดูนะ ก็เอาตรงไหนดี เริ่มจากระเบิดนี้นะครับ เอาโยนตรงนู้นเลยแล้วกันนะ มันก็จะเป็นไฟอย่างนี้นั่นเองครับ ก็ชิบหายแล้วไง สวยแล้ว แต่มันไปไหม้กล่องนะครับ ก็รีบขึ้นไปดีกว่า ใช้นี้แล้วกัน เนี่ยแม่งมันไม่ไหม้ผมแล้วอะขึ้นยังไงวะเนี่ย ใส่ลงไงไปตีตรงนี้ได้ปะอีสวยแล้วไง มันลามไปตรง โอเค ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะครับ เรามาดูกันต่อเลยดีกว่า นะ ก็ช่างไม่ได้แล้วแหละนะ ก็ดับไฟก่อน โอเค ก็มีนี่ครับระเบิด ไฟนะครับ Molotov นะครับ อันนี้ก็ เอ่อ อ่านไม่ออกนะครับ ก็ช่างมันเถอะ โอเค โยนไป อ้าว โอเค มันก็จะแตกเป็นเสียงๆอย่างนี้นะครับ ก็มาดูที่ระเบิดอันนี้กันมั่ง ไม่โดนนะครับ เอาตรงไหนดี เอาที่ที่มันติดไฟแล้วกัน ฟิป โอ้โห ตกเลย อันนี้ก็ค่อนข้างทำ damage ได้เยอะพอสมควร แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเกรียนมาก โอเค ผมขอเปิด ไฟล์ in survival แล้วกันนะ ก็เพื่อการรีวิว mod ที่ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็มาดูที่มีดนะครับ มีดนี่ ตี เอ้ยไม่ใช่ตีดิฟันทีเดียวตายเลย แล้วก็มาดู อันนี้ก็เป็นเรื่องของกระสุนนะครับ กระสุน กระสุนกับ magazine นั่นเอง มาดูที่อันแรกกัน ก็คือ submachine gun พวกอาวุธหนักนะครับ Assault Rifle ก็พวก น่าจะเป็น พวกปืนกลนะครับ เบานะครับ แมท อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ก็ไปศึกษากันนะครับ อันนี้ก็คือ Sniper Rifle Ammo กระสุนสไนนี่ก็คือ Rocket Launch ของ Rocket Launcher นะครับ อันนี้ก็คือปืนพกนะครับ ก็นี่ของลูกซอง เอ้า อันนี้ของปืนพกนะ อันนี้ของปืนสามร้อยนัดนะครับ ก็ ผมจะให้ดู เรื่องของ medkit อะเจ้า parachuter นี่ก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะลอง ตกอีกรอบ กับความเจ็บของมันนะครับ เอาทำไมไม่เจ็บแล้ว ช่างมัน ก็นี้ กินเข้าไปแล้ว มันก็จะ ก็ ไปดูกันเลยนะครับ ก็ถึง พอหนึ่งพื้นนี่ตกใจนะครับ เดี๋ยวผมจะใกล้ๆให้ดูนะ พอหนึ่งพื้นแล้วก็ มันก็จะเจ็บนะครับ แต่หัวใจไม่ลดนะครับ ก็มันต้องมีเจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากครับ ก็ มาดูเรื่องของทาง อาวุธกันเลยดีกว่า โอเค อาวุธก็มีหลากหลายชนิดนะครับ ก็ใช้เป็น Creative Mode ในการรีวิวอาวุธละกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ไม่เป็นนะครับ นี่ครับ ยิงนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ใจมันหรอกนะ ดูที่ อันนี้ก็เหมือนปืนลองคิดโอเคกดยิงก็เป็นประมาณนี้ กดตรงนี้ก็ซูม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ ถ้าใครชอบก็ ก็สามารถโหลดกันไปเล่นได้นะครับ ผมชอบเสียง พี เก้าสิบ มากครับ ฟังนะครับ <coughs> เสียงไม่สะใจมากนะ เสียงค่อนข้างที่จะสะใจ ส่วนลูกซองนะครับ พวกกระสุนพวกนี้มันจะเป็นลูกธนูนะครับ ปากนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนด้านของ ด้านของ crafting นะครับ ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ก็ให้ไปหาทุกนี่ไอเทมมาแล้วก็มาดูกันนะ แต่ผมว่าส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเอามาใช้กันหรอกครับ ใน Survivor เขาเล่น Creative Mode หรือว่าจะใช้ Too Many Item ใส่ของมามายิงเล่นก็ได้นะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือว่าปุ่มแดงๆข้างล่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ